เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดในรายละเอียดเลยนะครับอาจารย์ครับ ในเรื่องของความยินยอมนะครับ ทางการแพทย์นะครับซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเป็นความยินยอมภายหลังที่ได้รับการบอกกล่าวทางการแพทย์
ครับ
หรือความยินยอมที่ที่ได้รับการบอกกล่าวทางการแพทย์จริงๆแล้วถ้าเห็นคำนี้ปรากฏที่ไหนเอ่อเป็นเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ซึ่งไอความยินยอมทางการแพทย์เนี้ยหรือว่าแพทย์ชอบเรียกว่าเป็น Informed Consent เนี่ยมันช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างแพทย์ผู้ป่วยครับซึ่งความยินยอมทางการแพทย์เนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับสามศาสตร์เลยครับอาจารย์คือศาสตร์ของกฎหมายนะครับศาสตร์ของการแพทย์นะครับแล้วก็ศาสตร์ของจริยธรรม มันเป็นการเอาสามศาสตร์เนี่ยมาบูรณาการเข้าด้วยกันครับอาจารย์ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับถ้ามองในเชิงของหลักการที่เป็นแก่นของความยินยอมทางการแพทย์นี้นะครับ หลักการความยินยอมทางการแพทย์นี้นะครับมีขึ้นเพื่อเคารพหลักอำนาจอิสระในการตัดสินใจเป็นของผู้ป่วยหรือหลัก patient autonomy ที่อาจารย์ได้ได้บอกไปนะครับเพราะผู้ป่วยทุกคนเนี่ยนะฮะเขามีสิทธิ์ในการกำหนดเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเป็นของตัวเองนะฮะเราเรียกว่า right of self determination เป้าหมายแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับอาจารย์ว่าเขาอยากมีดำเนินชีวิตอย่างไรหรือต้องการอะไรครับอาจารย์นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกรณีที่อาจารย์ได้สอนในเรื่องของ ลัทธิพยานพระยะโฮวาครับอาจารย์ครับอันนี้ก็เป็นเคสที่ที่ที่น่าสนใจมากๆครับอาจารย์ ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรครับอาจารย์ครับเคสนี้ที่อาจารย์สอนก็บอกว่าสมมุติว่าผู้ป่วยที่รับนับถือลัทธิพยานพระยะโฮวาเนี้ยนะฮะในลัทธิเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะไม่รับเลือดจากศาสนาอื่นซึ่งเป็นความเชื่อของเขานะครับ ทุกกรณีไม่ว่ากรณีใดๆนะครับคราวนี้เนี่ยก่อนทำการผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยก็ได้เสร็จได้เขียนนะไว้แล้วนะว่าเขาจะไม่รับเลือดเลย อย่างไรก็ตามระหว่างผ่าตัดเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุถ้าไม่ให้เลือดเนี่ย ผู้ป่วยจะตาย แพทย์ก็เลยเกิดการตัดสินใจเป็นสองทางแล้วว่าเราจะตัดสินใจที่จะให้เลือดหรือไม่ให้เลือดดีครับ อย่างนี้ฮะอาจารย์มีวิธีการในการที่จะแนะนำคุณหมอนะถ้าเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คืออันนี้มันเป็นอำนาจที่เราจะต้องใช้ดุลพินิจเวลาที่เวลาที่เราต้องเลือก
ดุลพินิจ ครับ
นะครับประเด็นก็คือว่า ในรายนี้เกิดขึ้นจริงคือ คนที่นับถือเนี่ยเป็นคนต่างชาติแล้วก็นับถือลัทธินี้นะครับ
ครับ ครับผม
เขาก็มีการถามมาก่อนว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะตกลงกันก่อนนะก่อนที่จะมารักษาเนี่ยนะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย จะต้องไม่ขอให้ไม่รับเลือดเด็ดขาดถึงแม้จะต้องถึงแก่ชีวิตก็ตาม
ครับ
ข้อตกลงนี้สามารถตกลงได้ไหม
อืม
อ่า
ครับ
ผมก็ให้คำแนะนำกับโรงพยาบาลไปว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเรามองในแง่ข้อตกลงเนี่ยมันขัดต่อกฎหมายไหม
ครับครับ
ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนไหม
ครับอาจารย์
มันขัดไง
ครับ
พอมันขัดปุ๊บเนี่ยก็คือตกลงไม่ได้
ครับ
นะครับตกลงไม่ได้นะแต่ว่าเมื่อมารักษาแล้วเนี่ยแล้วเกิดถึงภาวะที่ต้องให้เลือด
ครับอาจารย์
นะครับคราวนี้พอเราบอกคนไข้ว่าเราต้องให้เลือดนะ
ครับอาจารย์
คนไข้ปฏิเสธการรักการให้เลือดอันนี้เราอาศัยการปฏิเสธของคนไข้ได้นะครับ
อ่าตรงนี้ก็ต่างกัน
นะมันเป็นคนละมันเป็นคนละ
คนละคนละประเด็นคนละช่วงกัน
คนละช่วงกัน นะครับอันนี้ได้นะครับ
ครับผมครับ
อืม
ก็อย่างนี้ก็พูดง่ายๆคือว่า ถ้าปราศจากความยินยอมการแตะเนื้อต้องตัวผู้ป่วยเนี่ยล้วนเป็นการผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะนะและบางกรณีก็อาจจะผิดถึงขั้นกฎหมายอาญาด้วยซ้ำใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ก็มีข้อเอ่อเราต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาศัยแค่ความปฏิเสธความยินยอมของผู้ป่วยเนี่ยแล้วทำตามผู้ป่วยเนี่ยอันนี้ก็ศาลก็เคยตัดสินมาแล้วว่าไม่ได้
ครับอาจารย์ ครับ อ่าครับ
เอ่อก็ถือว่าผิดเนื่องจากว่าศาลก็ให้ให้ความเห็นว่า บันทึกในคำพิพากษาว่า ผู้ป่วยไม่ได้เป็นผู้รู้ในวิชาชีพ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแพทย์จะอาศัยความไม่รู้ในวิชาชีพเนี่ยมาตัดสินแล้วก็รักษาตามผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้
ใช่ไหมครับ
ก็ตัดสินให้ให้แพทย์ผิดก็มีมีแล้วนะ
ครับอ๋อ ครับอาจารย์ครับ
หลายคดีก็จะเป็นแบบนี้
หลายคดีครับอาจารย์ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า แพทย์ก็จะสงสัยว่าเอาแล้วถ้างั้นเนี่ยคนไข้ปฏิเสธแล้วเราจะเอาคนไข้เนี่ยไปรักษาได้ยังไง
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ ศาลก็ต้องอธิบายว่าในความเข้าใจของศาลเนี่ยนะเขาเข้าใจว่าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่า
ครับ
ในปกติของวิญญูชนทั่วไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนไข้จะปฏิเสธถ้ามันจะเป็นอันตรายกับเขา
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือคือคือศาลก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัดสินตามวิญญูชน
ครับอ๋อ
นะก็เชื่อว่าวิญญูชนน่าจะคิดแบบนี้
เชื่อว่าเชื่อว่ามีส่วน
ก็แสดงว่าหมอเนี่ยน่าจะอธิบายคนไข้เนี่ยไม่ไม่ละเอียดพอไม่สามารถจะสื่อสารจนเข้าใจได้ว่า
ครับอาจารย์ครับ
มีอันตรายจริงนะ
ครับ
นะก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นข้อจำกัดของการการที่จะสื่อสารแล้วหมอบางทีก็ไม่ได้มีรายละเอียดมากพอเราจะไปเขียนรายละเอียดมากมายได้ยังไงว่าเราได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อ่า ครับ ใช่ครับอาจารย์ บางอย่าง
จนกระทั่งคนไข้เขายินเขาเขาเข้าใจหมดแล้วแต่คนไข้เขายังปฏิเสธ
ครับอาจารย์
อันนี้มันจะต้องใช้อย่างไรในการที่จะดีเบตขนาดนั้นได้
ครับครับเข้าใจครับอาจารย์ครับ
นะครับนี่คือประเด็นนะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่าหน้าที่ของความยินยอมอีกหน้าที่หนึ่งเนี่ยนอกจากหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยในหน้าที่เชิงของคลินิกนะครับเอ่อมันก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับแล้วก็จะเป็นการที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาจะทราบว่ามันจะเกิดอะไรกับเขาบ้างนะฮะว่ามีการเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งความเสี่ยงแจ้งลักษณะในการดำเนินการรักษารวมทั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็บทบาทต่อผู้ป่วยว่า ทั้งหลังจากการรักษาแล้วก็หลังหัตถการด้วยว่าจะต้องทำดูแลตัวเองยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คืออันนี้ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของคอนเทนต์
ครับ
เนื้อหาสาระในการที่จะบอกกล่าวเนี่ย
ครับอาจารย์
นะเราก็ต้องบอกในแง่ว่าสิ่งที่คุณเป็นอะไรแล้วก็
ครับ
ควรจะต้องรักษาแบบไหนใช่ไหมครับถ้ารักษาอย่างนี้เนี่ยภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรได้บ้าง
ครับ ครับอาจารย์
นะครับถ้าเกิดว่าไม่รักษาแบบนี้เนี่ยไม่รักษาตามที่หมอ ให้รักษาแบบวิธีนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับอาจารย์ครับ
นะครับแต่ถ้าแล้วก็มีทางเลือกอื่นไหมถ้าทางเลือกอื่นนั้นมันคืออะไร
ครับ
นะแล้วทางเลือกอันนั้นเนี่ยมันจะทำถ้าเกิดเดินตามทางเลือกที่สองเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง
ครับอาจารย์ครับ
นะผลดีผลเสียเทียบระหว่างอันที่หนึ่งอันที่สองเป็นอย่างไร
ครับอาจารย์
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าปฏิเสธ อันที่สองเนี่ยและผลกระทบจะเกิดอะไรขึ้น
ครับอืม
นะครับนอกจากนี้ก็ต้องถามว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเข้าใจไหม
อ่
ถ้าเขาพยักหน้าทำไงครับคุณชาย
ครับ
ถ้าเขาพยักหน้านี่ทำ
พยักหน้าเนี่ยบางคนบางคนอาจจะบอกว่ายินยอมบางคนบอกไม่ได้ยินยอมนะเราจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์ว่าการพยักหน้าเป็นการยินยอมหรือไม่ยินยอม
ต้องถามเขากลับใช่ไหม
ใช่
ว่าไอ้ที่อธิบายมาเนี่ยเข้าใจว่ายังไง
<laughs> ครับ ใช่ไหมครับ
ให้เขาอธิบายกลับมาคืนแล้วเราค่อยเสริมใหม่
ครับ ใช่ไหมฮะ
เออแล้วถามใหม่ว่าเข้าใจตรงกันไหม
ใช่ครับ
เออยินยอมจริงไหม
เพราะว่ามีนักกฎหมายบางท่านเขาบอกว่าการที่จะถือว่าเป็นการยินยอมจะต้องมีกฎหมายบัญญัติเป็นพิเศษครับอาจารย์
ครับ
แต่บางคนก็บอกไม่จำเป็นอันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่อาจารย์ครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับอาจารย์
ครับ ทีนี้ประเด็นอีกอันหนึ่งที่โต้แย้งกันมากก็คือเอ่อคุณเขามีเอกสารความยินยอมในศาลเลยนะ
อ่าในศาลครับ
ในศาลที่อาจารย์ทำคดีเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าไอ้ตอนที่เซ็นเนี่ยมันไม่มีบันทึกอยู่ข้างบนนะ
อ่า
เอ่อแสดงว่าคุณไปเติมข้างบนเอาเองทีหลัง
ครับ
นะแล้วเราจะทำยังไงให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันเห็นตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ก็เซ็นชื่อเองนะ
ครับ
ข้อความก็อยู่ตรงนี้ ก็บอกว่าไอ้ตอนที่เซ็นเนี่ยไม่เห็นข้อความนี้
อ่า
ไม่เห็นข้อความนี้แสดงว่าไปเติมเพิ่ม
ครับอาจารย์ มีโอกาส
ไปเติมเพิ่ม
ครับ
มีไหม
อาจจะอาจจะเป็นไปได้ครับอาจารย์ครับ
อ่าเห็นไหม นะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็บอกว่าเอ่อตอนที่เซ็นเนี่ยไม่ได้เซ็นต่อหน้าหมอ
อ่ามีประเด็นเยอะ
นะเพราะฉะนั้นหมอไม่ได้อธิบายอะไรเลยเพราะว่าตอนเซ็นเนี่ยเซ็นต่อหน้าพยาบาล
ครับอาจารย์ ครับ
แล้วพยาบาลก็ไม่ได้อธิบายอะไร
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใบยินยอมนั้นมันใช้ไม่ได้
ยินยอมต่อหน้าหมออาจจะไม่เหมือนยินยอมต่อหน้าพยาบาลอาจารย์เขาบอก
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าถ้ายินยอมต่อหน้าพยาบาลพยาบาลอาจจะไม่สามารถบอกเกี่ยวกับโรคโรคกับเขาให้เขาได้อาจารย์
อืม
ก็จะมีข้อต่อสู้แบบนี้มาเรื่อยๆครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นพอไปอยู่ที่ศาลเราจะไปบอกว่าเฮ้ยหมอก็อธิบายจนหมดแล้วนะแต่เวลาเวลานั้นเนี่ยหมอก็ไม่ได้ให้เซ็นยินยอมตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าไปเซ็นยินยอมตอนหลัง คู่คู่ความก็จะถามว่าไอ้ตอนแรกที่อธิบายเนี่ยเอ่อไม่ได้อธิบายในส่วนที่มันเป็นปัญหาความเสียหายที่ว่านั้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราจะ
อืม
แล้วเราจะโต้แย้งยังไง
ครับ
ในแง่นี้
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่หมอแก้ตัวหรือว่าคนไข้เอ่อเข้าใจผิด
ครับ ครับอาจารย์
กันแน่นะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายงั้นคนกลางเองจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอละเลยต่อการบอกกล่าว
ครับ ครับอาจารย์ ครับ ครับ
หรือว่าคนไข้เนี่ย ต่อสู้ตาม ตามเหตุผลในทางกฎหมายกันแน่
ครับอาจารย์ครับอืมเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ที่คนกลางเนี่ยจะลำบากดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ควรจะต้องมีพยาน
พยาน
หนึ่งละ
นะฮะ
สองก็คือเวชระเบียนต้องเขียนบันทึกให้
ครับ
ให้เยอะเข้าไว้
ครับอาจารย์ครับ
นะครับถ้าหากว่าไม่เช่นนั้นก็ต้องมีวิดีโอ
สำคัญมาก
ในระหว่างการที่ที่แสดงความยินยอมหรือบอกกล่าวด้วย
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยควรจะต้องมีการเซ็นต่อหน้าหมอนะ
ครับ
นะครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าเป็นไปได้ครับ
อืมครับ